สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้ครูกันนะคะ ก็พามาอยู่ที่ วัดเขาดีสลักค่ะ วัดเขาดีสลักที่นี่นะคะ ที่เวลาครูกันไปรีวิวที่อยู่ที่ตำบลดอนคาตำบลพระพาชัยนะคะ ก็บอกว่าห่างจากวัดเขาดีสลัก สองกิโลเมตรบ้างสามกิโลเมตรบ้างก็คือวัดนี้ละค่ะ อันนี้คือเป็น เป็นพระรอยพระพุทธบาทนะคะ เป็นเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเลยไปชมกันนะคะ ที่นี่นะคะสวยมากๆเลย ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วิวสวยมาก ท่านใดที่มาซื้อที่แถวนี้นะคะ ก็มาพักผ่อนมากราบไหว้บูชาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสวยมากๆเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะคะครูกันก็มาอาศัยร่มโพอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็มาถ่ายทำอีกนิดนึงแล้วเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราเดินมันจะมีบันไดลงฝั่งนู้นนะคะ ที่นี่วัดเขาดีสลักออยู่ที่ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่นี่จะสวยสวยงามยังไง แล้วก็เวลาเราอยู่ข้างบนเนี้ย เรามองไปข้างล่างนะคะ จะเห็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิว วิวภูเขาคือโซนโซนอื่นๆโซนถัดไป แต่ที่นี่ก็จะเป็นวิวแบบชาวบ้านเขาอยู่ยังไงทำพืชผักอะไรเราก็จะเห็นได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันไปด้วยกันค่ะ อันนี้เรากันเรามาอยู่กันที่วัดเขาดีสลักที่พูดบ่อยๆในคลิปทุกๆเกือบทุกๆคลิปนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนก็ถือโอกาสวันนี้มาไหว้พระกราบพระแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะเผื่อวันหน้าลูกค้าท่านใดมาผ่านไปผ่านมาถึงไม่ถึงแม้จะไม่ซื้อโครงการของครูกันนะคะ ก็แวะมากราบไหว้ได้นะคะ ที่นี่สวยงามมาก ตอนนี้เราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าในเจดีย์สวยๆที่เราเห็นเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าท่านใดมาเที่ยวที่นี่นะคะ วัดเขาดีสลักก็มากราบไหว้ได้นะคะ เป็นรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวเราจะออกไปดูวิวภูเขาด้านนอกกัน อ่า ไม่ใช่วิวภูเขาเป็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่บริเวณรอบๆที่เราอยู่ข้างบนยอดเขาเนี่ย พอเราเรามองไปแล้วจะสวยขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่กันข้างบนด้านบนแล้วเรามองลงไปค่ะ เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ที่ชาวบ้านอยู่กันมองเห็นหมดเลยค่ะ